เบฟ
อืม
เบฟอยากได้เรือนหอแบบไหนอ่ะ
เขาอยากได้เรือนหอแบบทรงแบบ modern แล้วโชว์โครงเหล็กทั้งหลังเลยอ่ะแบบเก๋ๆอ่ะ
อืม งบต้องบานปลายแน่ๆเลยอ่ะงั้นอีกสักห้าปีเราค่อยแต่งงานกันไหมอ่ะ
อืม
แต่แล้ว ฝันนั้นก็สลายไปในพริบตา เมื่อมีคน
ไม่ต้องรอค่ะ ถ้าคุณอยากได้บ้านหรือโครงสร้างแบบโชว์โครงเหล็ก ดูมิติไม่ต้องจ่ายแพง ซื้อเหล็กมาตกแต่งค่ะ เพราะตอนนี้ เอส ซี จี มีไม้ตกแต่ง ซีชาแนล ค่ะ รูปทรงคล้ายกับเหล็กรางน้ำนะคะ เหมาะกับการตกแต่งที่คุณออกแบบเอง ประหยัดมากได้ถึง ห้า เท่าเลยค่ะ
ไม้ตกแต่ง ซีชาแนล เป็นไม้ตกแต่งรูปแบบใหม่ ผลิตจากไฟเบอร์ซีเมนต์ เนื้อของไม้ตกแต่ง ซีชาแนล ก็จะเหมือนตัวสมาร์ทบอร์ด หรือตัวเชิงชาย สามารถทาสีทับได้ ทนแดด ทนฝน และที่สำคัญปลวกไม่กิน นิยมใช้ตกแต่งเสา โครงสร้างหลังคา ปิดขอบ หรือส่วนที่มันไม่สวย เหมาะกับบ้าน หรืองานก่อสร้างแนวโมเดิร์น นอร์ดิก หรืองานโครงสร้างที่ใช้โครงสร้างพวกเหล็กไอบีม รางน้ำ ทำให้บ้านดูมีมิติมากขึ้น ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน
ได้ข่าวว่าตัวนี้หาของยากใช่เหรอครับ
ที่ไหนหาของยากเราไม่รู้ แต่ที่ตึกน้ำเงินมีสต็อกครบและเยอะมากๆ เพียงพอต่อความต้องการลูกค้า เดี๋ยวถ้าจะบอกว่าไม่มีเวลามาที่ตึกน้ำเงิน เรามีบริการสั่งออนไลน์ ผ่าน Facebook ไลน์ โอ เอ หรือโทรมาที่เบอร์นี้ได้ค่ะ
งั้นเราแต่งงานกันนะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するの。もっともう戻れなくたって忘れないで。